สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนโซนคอมเมนต์นะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดมินจะนำเสนอเกี่ยวกับคอมเมนต์ความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลต่างชาติที่เขาเนี่ยชื่นชมนุศราต้อมคำนะครับในเกมที่ทีมของเชลล่าเนี่ยเอาชนะทีมโล แปดสิบสามต่อ แปดสิบเอ็ด คะแนนนะครับซึ่งนัดนี้เนี่ยก็เก็บ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แต้มนะครับซึ่งแอดมินเนี่ยก็ไปหาคอมเมนต์มาว่าเขาชื่นชมนุศราอย่างไรบ้างนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้นุศราต้อมคำในการแข่งขันลีกที่อเมริกาด้วยนะครับ โดยคอมเมนต์แรกนะครับบอกว่าว้าวนุศราเธอเหมือนมีนิ้ววิเศษที่สามารถสั่งลูกบอลให้ไปตามจุดต่างๆได้เธอสุดยอดจริงๆคอมเมนต์ต่อมานะครับนุศราเป็นคนที่มีจังหวะการเซตที่ดีมากๆสามารถดีดบอลไปได้ทุกทางทำให้ตัวบล็อกจับทางได้ยากจริงๆคอมเมนต์ต่อมานะครับนุศราจ่ายบอลได้ฉลาดมากๆเพื่อทุกคนได้ตีบอลทุกคน คอมเมนต์ต่อมานะครับนุศราเซตบอลได้หลากหลายมากๆยากที่คู่ต่อสู้จะจับทางเธอได้จริงๆคอมเมนต์ต่อมานะครับนุศราสุดยอด คอมเมนต์ต่อมานะครับนุศราเป็นคนที่มีไหวพริบดีจริงๆเธอทำให้ทีมได้เปรียบเสมอคอมเมนต์ต่อมานะครับไม่แปลกใจทำไมนุศราถึงได้ เอ็ม วี พี ในเกมที่ผ่านมาเพราะเธอสุดยอดมากๆคอมเมนต์ต่อมานะครับนุศรามีเซตหลอกด้วยสุดยอดจริงๆคอมเมนต์ต่อมานะครับวันนี้นุศราแจกบอลได้ทั่วดีจริงๆคอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นแมตช์ที่สูสีมากๆส่วนนุศราก็ทำได้ดีจริงๆคอมเมนต์ต่อมานะครับนุศราเธอเซตบอลให้เพื่อนได้ดีและทำให้เพื่อนมีความมั่นใจในการตีบอลด้วย คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นแมตช์ที่น่าสนใจและฉันชื่นชอบดูนุศราเซตบอลเธอฉลาดมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับเซตที่สามลุ้นสนุกมากๆทั้งสองทีมสู้กันได้ดีจริงๆคอมเมนต์ต่อมานะครับนุศราจากไทยเธอเป็นคนที่สร้างสรรค์เกมรุกได้ดีมากๆได้ทุกทิศทางทำให้เกมสนุกขึ้นจริงๆและคอมเมนต์สุดท้ายนะครับนุศราทั้งสวยทั้งเก่งจริงๆและนี่นะครับก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลต่างชาติที่เขาเนี่ยมาคอมเมนต์นะครับหลังจากได้ชมเกมที่ทีมเชลล่าชนะทีมโรไป แปดสิบสามต่อ แปดสิบเอ็ด คะแนนนะครับก็ต้องบอกว่านุศราเจเจของเราเนี่ยทำผลงานได้เป็นอย่างดีแล้วก็ ได้ใจนะครับแฟนวอลเลย์บอลต่างชาติทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามเจเจนุศราต่อไปในลีกของอเมริกานะครับยังไงแอดมินก็จะหาคอมเมนต์แล้วก็หาความคิดเห็นดีๆแบบนี้เนี่ยมาให้แฟนฟุตแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยได้รับชมรับฟังต่อไปนะครับก็ยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ